สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมา Upgrade NAS เป็น Hardware ตัวใหม่นะครับ ซึ่ง NAS ตัวเก่าของผมก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับ เนื่องจากว่าตัว Hardware ใช้มานานแล้วนะครับ เมื่อ Upgrade เป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ๆแล้วทำให้เครื่องเริ่มอืดขึ้นแล้วนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสในช่วงนี้ทำการ Upgrade Hardware เป็นตัวใหม่เลยนะครับ ซึ่งเมนบอร์ดของ ASRock ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดที่ผมใช้ในการทำ NAS ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้เป็น Hardware ใหม่ทั้งหมดที่ผมจะนำมา Upgrade ในครั้งนี้นะครับ เริ่มจากตัวเมนบอร์ดเป็นของ Gigabyte Aorus Z590i ซึ่งเป็นเมนบอร์ดในไซส์ Mini ITX นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น CPU จาก Intel Core i3 10105 แรม 16 GB จาก Klipsch นะครับ เป็นแถวละ 8 GB วิ่งที่ความเร็ว bus 3,200 นะครับ สาเหตุที่ผมเลือกเมนบอร์ดจาก Gigabyte รุ่นนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับ และก็ราคาก็ลดลงมากนะครับ แต่ว่ามีฟีเจอร์ 3 อย่างด้วยกันนะครับ ที่เมนบอร์ดรุ่นนี้ไม่สามารถนำมาใช้กับ xpenology NAS ได้ครับ มาดูในส่วนของ Hardware ที่ใช้ไม่ได้กันนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือในส่วนของ Memory Bus นะครับ เนื่องจากว่าผมเลือกใช้ Core i3 ในรุ่น Gen 10 นะครับ ตัว Memory Bus จะวิ่งได้ที่ความเร็วสูงสุดคือ 2933 MHz นะครับ ฟีเจอร์ตัวที่ 2 ที่ไม่สามารถใช้งานได้เต็มนะครับ ก็คือตัว M.2 นะครับ ซึ่ง M.2 slot 1 จะสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเราใส่ CPU ใน Gen 11 นะครับ ซึ่งผมพลาดไปเลือกใช้ CPU Core i3 ในรุ่น Gen 10 นะครับ เพราะฉะนั้นตัว M.2 จึงสามารถใช้ได้แค่ช่องเดียวนะครับ แต่ว่าในอนาคตผมก็มีแผนจะ Upgrade เป็น CPU Gen 11 อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ซีเรียสเท่าไหร่ มาดูฟีเจอร์ตัวที่ 3 ที่ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งเป็นตัวสำคัญเลยนะครับ ก็คือตัวการ์ดแลนนะครับ ตัว LAN ชิปตัวนี้ใช้ชิปของ Intel ในรุ่น i225 นะครับ ซึ่งเป็นชิปที่วิ่งที่ 2.5 Gigabit per sec นะครับ แต่ว่าตัว xpenology NAS ไม่ support ในรุ่นนี้นะครับ เนื่องจากว่าตัว driver ของ Intel ไม่ support Linux kernel เวอร์ชันเก่านะครับ ซึ่ง xpenology NAS ใช้อยู่ครับ แต่ว่าผมก็มีทางออกนะครับ โดยหันไปใช้ตัวการ์ดแลนที่เป็น PCI Express X1 นะครับ ซึ่งตัวการ์ดแลนที่ใช้ชิป Realtek รุ่นนี้ก็ใช้ได้นะครับ รวมไปถึงตัวการ์ดแลนที่ใช้ชิปของ Intel รุ่นนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ผมทดสอบมาแล้วนะครับ ซึ่งผมก็มีรุ่นนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เลยจะใช้รุ่นนี้แทนนะครับ ต่อไปมาเริ่มทำการแกะกล่องของเมนบอร์ดมาก่อนนะครับ ซึ่งตัวเมนบอร์ดรุ่นนี้นะครับ เป็นเมนบอร์ดในไซส์ Mini ITX นะครับ ซึ่งเป็นไซส์ที่มีขนาดเล็กสามารถยัดเข้าไปในเคสที่มีขนาดเล็กได้นะครับ เพื่อทำเป็นการประหยัดพื้นที่ครับสำหรับอุปกรณ์ bundle ที่ให้มานะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ตัวเมนบอร์ดตัวนี้สามารถใส่ฮาร์ดดิสก์แบบ SATA ได้ 4 ลูกนะครับ รวมไปถึงสามารถใส่ M.2 NVMe ได้ 2 ช่องนะครับ ในกรณีที่ใช้ CPU ในรุ่น Gen 11 นะครับ แต่ถ้า Gen 10 ก็ใส่ได้คือช่องด้านล่างนี้ช่องเดียวนะครับ ต่อไปมาเริ่มประกอบกันเลยครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับ ก็คือนำ CPU ใส่เข้าไปที่เมนบอร์ดก่อนนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ตัว CPU จะมีล็อกของมันนะครับ ต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับ ถ้าใส่ผิดอาจจะทำให้ขา CPU ที่เมนบอร์ดงอได้นะครับ ต่อไปก็ทำการทาซิลิโคนนำความร้อนที่ตัว CPU นะครับ ก็ทำการหยดซิลิโคนพอประมาณแล้วครับ เสร็จแล้วก็ทำการเกลี่ยให้ทั่วผิวหน้าสัมผัสของ CPU ครับ ต่อไปก็ทำการติดตั้งพัดลมระบายความร้อนไปที่ CPU ครับ ถ้าพัดลมทำการติดตั้งได้สนิทนะครับ ก็จะมีขาที่เป็นขาล็อกของพัดลมโผล่ออกมาตามนี้นะครับ ต่อไปก็ทำการเสียบสายไฟเลี้ยงพัดลมไปที่เมนบอร์ดนะครับ เสียบตรงช่องที่เขียนว่า CPU fan ครับ ต่อไปก็ทำการติดตั้งแรมไปที่เมนบอร์ดนะครับ ทั้ง2สล็อต อันดับสุดท้ายนะครับก็คือติดตั้ง M.2 NVMe ไปที่เมนบอร์ดนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการล็อกน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งน็อตของ M.2 NVMe จะแถมมากับเมนบอร์ดนะครับ หลังจากทำการติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดไปที่เมนบอร์ดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปมาเริ่มทำการติดตั้งเมนบอร์ดไปที่เคสนะครับ ตอนนี้ผมติดตั้งเมนบอร์ดไปที่เคสเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ front panel ต่างๆที่เป็นพอร์ตนะครับ ท่านต้องเปิดคู่มือของเมนบอร์ดดูนะครับ จึงจะเสียบได้ถูกต้องนะครับ หลังจากทำการติดตั้งเมนบอร์ดรวมไปถึงฮาร์ดดิสก์ทั้ง 4 ลูกแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ผมอาจจะเก็บสายไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากพื้นที่ในเคสมีจำกัดครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะครับ ผมเสียบไฟเลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปมาเริ่มเปิดเครื่องทดสอบกันเลยครับ สำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้สามารถเปิดเครื่องติดแล้วครับ ต่อไปมาทำการ setup config ต่างๆใน BIOS กันครับ ก็ไม่ได้ทำการ setup อะไรมากนะครับ หลักๆก็ตามคลิปเลยนะครับ ครับสำหรับในตอนนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะทำการ setup ในส่วนของซอฟต์แวร์ของ xpenology NAS นะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยหรือสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรือจะแนะนำนะครับ ก็รบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ